การกินหนังไก่กับส้มตำอ่ะเอาจริงๆนะเราเริ่มจาก warm ด้วยข้าวเหนียวก่อนคือต้องบอกว่าเมนูเนี้ยตูมเป็นคนที่ปกติไม่ได้ทานตูมอ่ะจะศึกษาเอาจากใน YouTube โอ๊ยร้อน บีบออกมาก่อนอย่างนี้ เรียนเอามามึงขำแรงนะอีเบส คือชิ้นน่ะมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนหนังไก่ตามท้องตลาดนะแกที่แบบเป็นแผ่นๆขุยๆแล้วบีบมาทีแบบเป็นแบบมันๆเยิ้มๆไม่ใช่นะฮะอันนี้คือนางจะเป็นชิ้นที่มันพอดีปากพอดีคำ อันนี้ใช่หนังไก่กูไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ดีเจมะตูมทุกๆคนด้วยนะครับแหม่นานๆคุณมะตูมนี่นะจะมีคิวมีเวลาไม่ใช่อัดคลิปให้เพื่อนๆนะอยู่บ้านหลังนี้ฮะบ้านหลังนี้เป็นยังไงอ่ะฉันไม่ได้มานานมากเลยอ่ะเอ้ยดีใจมากที่วีซ่าผ่านแล้วทำเรื่องเข้าบ้านหลังนี้ได้คือบอกเลยว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบสิงคโปร์ที่ไปรับรางวัลมาไปเวียดนามไปร่วมถ่ายรายการ The New Mentor มาแล้วก็ถ่ายโฆษณามาด้วยเนี่ยนะครับผมและที่สำคัญคือเกาหลีไปแบบเดินแบบโชว์ตัวกลางอีเวนต์ก็คือทำให้เดือนที่ผ่านมามาตูมไม่ได้มาเจอเพื่อนๆในช่องเลยบอกตรงๆว่าคิดถึงมาก ตอนอยู่ต่างประเทศอะรู้ไหม หนาว มันหนาวแล้วมันร้องไห้ไม่รู้ทำยังไงคิดถึงเพื่อนๆในช่อง YouTube มากก็เลยกลับมาอัดคลิปให้ในวันนี้เพื่อจะบอกทุกคนว่าฉันกลับมาแล้วอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่มะตูมจะมาอัดคลิปในวันนี้เนี่ยมะตูมจะมาอัปเดตในเรื่องของงานเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่อยากจะมาอัปเดตในเรื่องของ part ธุรกิจนั่นก็คือนี่เลยหนังไก่ทอดกรอบรสปาปริก้าของแฮปปี้ชิคครับคือหลายๆคนน่ะเพิ่งจะมารู้ว่าเป็นของฉันเยอะมากอะอย่างเมื่อวานที่มะตูมไลฟ์ขายใน TikTok คนก็เพิ่งจะมารู้ว่าแบบอ้าวอันนี้เป็นของพี่มะตูมเหรอคะหนูเห็นใน TikTok ต้องนานมากแล้วหนูไม่รู้เลยว่าเป็นของพี่จริงๆอ่ะมันเป็นของคนอื่นมาก่อน และพี่นี่แหละ ที่ไปซื้อกิจการเข้ามา พี่นี่แหละที่ฮุบทุกอย่างของแฮปปี้ชิคมาเป็นของตัวเอง มึงทีมงานหันไปถามครีเอทีฟว่าเขาทำอะไรอ่ะ กูทำแบบนี้ตลอดมึงไม่รู้นี่คือจิตใจในการทำงานเพราะว่ารู้สึกผิดเพราะว่าไม่ได้ให้คิวนานเข้าใจไหมเลยล้นไม่คือแฮปปี้ชิคอะตูมาตอนแรกอยากทำของขายใน TikTok มันเริ่มจากอย่างนี้เลยอยากหาของมาขายใน TikTok เห็นยายใจใจขายอันนี้ดังเห็นยายนุ่นขายอันนี้ดีเห็นกุ๊บกิ๊บพีต้นหอมมีแต่คนขายของใน TikTok แล้วขายดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งศึกษาตลาดว่าจะทำอะไรขายดีนะ ตอนแรกว่าจะทำอาหารคลีนดีไหมเอออาหารคลีนเฉพาะกลุ่มไปนะเพราะเราก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเออหรือว่าจะทำแบบทำเป็นอะไรง่ายๆขายง่ายๆลิปสติกหรือเปล่าหรือจะเป็นขนมหรือเป็นน้ำหอมหรือเป็นนึกหลายเรื่องร้อยเรื่องราวมากครับแต่ที่กลายมาเป็นหนังไก่ทอดกรอบได้เนี่ยนะครับเพราะว่าตูมเห็นว่ามันมีคนน่ะบอกว่าพี่มะตูมขายของกินสิมีคนเชียร์ของกินเยอะมากใน TikTok ทีนี้เนี่ยก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราทำหนังไก่แต่ว่าไม่ได้ทำแบบท้องตลาดเป็นหนังไก่เกรดพรีเมียมที่คัดนะแบบไก่มาอย่างดีคัดหนังไก่มาแบบดีครับทำความสะอาดเขาอย่างดีพิถีพิถันอย่างดีและนำไปทอดตอนแรกที่ทอดอะครับบอกเลยว่ามันยังไม่ใช่ที่มะตูมต้องการเพราะมันยังมีความอมน้ำมันอยู่มันมีความมันอยู่มะตูมเป็นคนที่ไม่ชอบเวลากินขนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาหยิบออกมาแล้วมันมันติดมือมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยเราลงทุนบอกโรงงานทำลงทุนใหม่บอกว่าเฮ้ยพี่โรงงานผมอยากได้หนังไก่ทอดกรอบแบบไม่มีมันไม่มีน้ำมันเลยอ่ะแบบเป็นความมันธรรมชาติจากตัวหนังไก่จริงๆเลยอะไรเงี้ยโรงงานก็เลยบอกว่าเรื่องเยอะขนาดเนี้ยคุณมะตูมมาซื้อโรงงานไปเลยสิคะ และคนที่พูดประโยคนี้กับฉันเพิ่งจะเซ็นโอนที่ดินทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโรงงานมาให้ดีเจมะตูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ธุรกิจนี้เริ่มจากการที่ฉันซื้อโรงงานเลยก็คือ take over โรงงานหนังไก่ทอดมาตอนแรกออกมาแล้วกระแสตอบรับมันดีมากๆใน TikTok ขายดีโดยที่ขนาดคนยังไม่รู้เป็นของตูมนะคือมันมายอดมันมาวันหนึ่งเนี่ยหลายร้อยบ้านเลยนะครับตูมก็เลยรู้สึกว่าเล็งเห็นว่าเอ๊ะเราจะซื้อโรงงานเพิ่มดีไหมนะตอนนั้นยังลังเลอยู่สุดท้ายอ่ะมะตูมอ่ะบินไปทำงานที่เกาหลีไป Seoul Fashion Week ใช่ไหมครับและมีโอกาสได้ไปรับประทานอาหารกับน้องแบมแบมอันนี้ขอพาดพิงน้องนิดนึงคือแบมแบมเขาก็ทำช่อง YouTube เขาเหมือนกันคือก็นั่งคุยนั่งคุยกับแบมแบมซึ่งแบมแบมกำลังจะออกเครื่องดื่มที่เกาหลีแล้วก็จะเซลล์แบบจะขายทั่ว worldwide เลยชื่อว่าบีเบีย by แบมแบม อันนี้คือของน้องทุกคนบอกเฮ้ยพี่ก็ทำหนังไก่ทอดกรอบเหมือนกันเนี่ยมีตัวอย่างมาด้วยเพราะว่าเพิ่งมะตูมอาจจะไปกินข้าวแล้วพกหนังไก่ไปด้วยพอดีแบมแบมอยากเอาไปชิมไหมพอหลังจากที่แบมแบมได้ชิมแล้วแบมแบมเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอะชอบกินส้มตำขอเอาไปโรยกินกับส้มตำได้ไหมจนกระทั่งตอนสุดท้ายอะตอนเรียกถ่ายรูปอะแบมแบมก็มาถ่ายรูปรูปนี้เลยรูปนี้รูปเดียวเลยที่มะตูมไปเม้นอะถ้าเกิดเราไปดูย้อนเม้นอะตูมไปเม้นในใต้แบมแบมว่าขอบคุณสำหรับแบมแบมมากๆนะสำหรับผู้ชายสำหรับหนูอะพี่พร้อมซื้อโรงงานหนังไก่เพิ่มตอนนั้นน่ะกูพูดเล่นวันนี้เราไปดูคลิปกันฮะ <laughs> ก็ได้พื้นที่ตรงเลยราชพฤกษ์ไปนิดนึงซึ่งเป็นโซนโรงงานอยู่แล้วแล้วก็เป็นโซนโรงงานที่ทำเกี่ยวกับฟู้ดอยู่แล้วอะครับมะตูมไปซื้อเนี่ยอันนี้มะตูมย้ำก่อนนะว่าที่ไปซื้อเพราะอะไรเพราะว่า ตอนแรกอะเอกสารทุกอย่างอะมันเรียบร้อยหมดแล้วทั้งเรื่องของอย.เรื่องของคอเรื่องของฮาลาลถูกต้องไหมครับเพราะว่าตูมต้องการขายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมด้วยแต่ทีนี้เนี่ยพอเราตัดสินใจโลเลไม่เอาโรงงานเก่าและซื้อพื้นที่ทำโรงงานใหม่อะครับพอมันเป็นเรื่องของของกินอะเอกสารในเรื่องของอย.หรือว่าแบบว่าอัมฮาลาลต่างๆอะครับถ้าย้ายที่ผลิตใหม่ต้องขอใหม่ขอใหม่หมดเลยตัวเลขต้องขอใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยสูตรมันทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับตูมก็เลยรู้สึกว่าหุยไม่อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมว่าตูมมีฮาลาลเพราะตอนนี้ตูมกำลังย้ายโรงงานกำลังทำเรื่องขอเลขฮาลาลใหม่อยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการดำเนินการมันกำลังจะมีในอนาคตถ้าใครยังไม่สบายใจรอรอไปก่อนครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเคยซื้อมาแล้วรอบนึงไม่มีปัญหาอะไรเป็นมุสลิมก็รู้สึกว่าทานได้อะไรอย่างนี้ก็ซื้อไปลองทานได้เลยเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นหนังไก่อย่างเดียวเพียวๆไม่มีหนังอื่นผสมนะฮะถามว่าแฮปปี้ชิคอะทำไมมันถึงขายดีขายดีก่อนที่กูจะบอกว่ากูเป็นเจ้าของเป็นสินค้าตัวแรกในชีวิตที่ทำออกมาขายแล้วขายได้โดยที่ตูมไม่ต้องบอกว่าตูมเป็นเจ้าของเลยหรือยอดมันจะตกหลังจากกูออกมาบอกว่าเป็นเจ้าของ กูก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือทุกคนที่ได้กินแฮปปี้ชิคพูดเป็นคำเดียวว่าอร่อยมันอร่อยยังไงอ่ะเมนูที่ตูมยกตัวอย่างมาวันนี้ก็คือตำถาดคือตำถาดอ่ะมันเป็นเมนูโปรดของตูมอยู่แล้ว แล้วจริงๆอ่ะมาตูมรู้สึกว่าใครก็ตามที่เปิดร้านอาหารอ่ะใครที่มีเมนูแบบเนี้ยสามารถ add on หนังไก่ฉันไปอยู่ข้างปลากรอบได้เลยนะคือชิ้นน่ะมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนหนังไก่ตามท้องตลาดนะแกที่แบบเป็นแผ่นๆขุยๆแล้วบีบมาทีแบบเป็นแบบมันๆเยิ้มๆไม่ใช่นะฮะอันนี้คือนางจะเป็นชิ้นที่มันพอดีปากพอดีคำ อันนี้ใช่หนังไก่กูไหมเนี่ย
ก็หยิบมาจากในกล่อง
ใช่ครับหยิบจากในกล่องมาในถุงเพิ่งตัดเลยครับ
ถ้าเกิดไม่จำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นหนังไก่แบรนด์อื่นที่ไม่ใช่แฮปปี้ชิค ความกรอบไม่เท่ากัน นี่คือแฮปปี้ชิคครับ อันนี้ ไม่ใช่แบรนด์กู เฮียนะ เหมือนมากนะเหมือนมึงหาตัวอย่างสินค้ามาคือตอนนี้ทีมงานแกล้งกูนะครับ กูอันนี้คือของปลอมนี่อันนี้ของจริงมันใกล้เคียงมากแต่
ความกรอบ
ความกรอบของตุมจะกรอบกว่าอันเนี้ยอ่ะถ้าเกิดเป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์อื่นตุมไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไหนนะอันนี้คือของแบรนด์แบรนด์อื่นนะฮะในท้องตลาดนะฮะส่วนอันนี้เป็น แฮปปี้ชิคนะครับ ตุมกล้าการันตีว่าแฮปปี้ชิคไม่มีน้ำมันครับ
ขอฟังเสียงแฮปปี้ชิคอีกทีได้ไหมคะ
อันนี้แฮปปี้ชิคฉันไม่คิดว่าทีมงานจะแกล้งกูด้วยการที่เอาอีกอันนึงมาใส่แล้วมันเหมือนมากมันดูไม่ออกมันไม่มีทางดูออกเลยเพราะขนมขนาดให้มาพอดีกันเลยถ้าเป็นของแฮปปี้ชิคนะครับในเรื่องของความกรอบตุมให้อันดับหนึ่งตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขอเลือกชิ้นที่มันดูบางๆหน่อยนะ นี่ฮะ แฮปปี้ชิคนะครับ อืมกรอบอร่อยไม่หยุดจนชิ้นสุดท้าย กลิ่นจะเป็นกลิ่นของแบบหนังไก่ original แต่มีกลิ่นโรยของปาปริก้าบางๆไม่ได้แบบว่าเค็มเผ็ดจนเกินไปสามารถกินกับเมนูไหนก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำน้ำตกส้มตำถาดเนี่ยโอ้โหของโปรดเลย อืม จริงๆอ่ะในอนาคตกำลังจะออกรสตอนนี้นะฮะที่มาแน่นอนก็คือรสต้นตำรับคือถามว่าทำไมถึงไม่ออกรสต้นตำรับก่อนนั่นอ่ะตูมเจอคำถามนี้ใน TikTok ทำไมไม่ออกรสต้นตำรับออกปาปริก้าครับนั่นแหละสั่งรสต้นตำรับเลยครับวินาทีที่คนพิมพ์ขอบคุณมากที่เตือนนะทำไม กูก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมกูถึงไม่ออกรส original มาก่อนแล้วค่อยออกรสอื่นใจมันไปปาปริก้าแล้วไง ใจมันเออเขย่าผงแล้วหอมไงเดี๋ยวจะมีรสต้นตำรับออกมานะครับจะมีอีกหลายรสมากเลยไม่ว่าจะเป็นคือตอนนี้ตูมกำลังทำรสชาติที่มันลิงก์กับเมนูที่ตูมชอบเช่นตูมชอบกินสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลอ่าอะไรจะมาหรือว่าตูมชอบกินพาสต้าเชดดาร์ชีสหรือว่าชอบกินแบบลาบอ่าลาบข้าวคั่วอย่างเงี้ยอ่ะไม่รู้นะว่ามีรสไหนมาบ้างที่สามารถมา match กับอาหารที่ตูมชอบได้บ้างซึ่งการกินหนังไก่กับส้มตำอ่ะเอาจริงๆนะเราเริ่มจาก warm ด้วยข้าวเหนียวก่อนคือต้องบอกว่าเมนูเนี้ยตูมเป็นคนที่ปกติไม่ได้ทานตูมอ่ะจะศึกษาเอาจากใน YouTube พวกนักรีวิวเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยถนัดพวกอาหารแบบ feel นี้เท่าไหร่อะไร
เดี๋ยวรอดูท่าจกข้าวเหนียว
คนจะจับผิด เปิดไงอ่ะ โอ๊ยร้อน
จับหู
โอ้จับติ่งหูก็รู้แล้วคนที่ไหนอ่ะ
บ่งบ่งบอกเลยนะครับ
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อไฮโซเขาไม่ทำกันเหรอ บีบออกมาก่อนอย่างนี้
ด้วยอ่ะ
เสียเวลาตรงนี้เลยอ่ะพี่ฝน นี่อาหารแล้วก็แล้วเราก็ต้องบีบให้มัน
ปั้นข้าวเหนียวไม่ติดมือถือว่าผ่านนะคะ
แย่เย่ติดเละไปหมดเลยอ่ะ เรียนเอามึงขำแรงนะอีเบส เรียนมาจากโซเชียลอ่ะก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้สื่อการเรียนรู้มันเข้าถึงแล้วก็คือเริ่มจากข้าวเหนียวก่อนจริงๆอ่ะข้าวเหนียวกับตูมนะ match กับหนังไก่มากคือถ้าเกิดทำแบบนี้นะกูอยากให้มึงชิมกูอยากให้มึงมึงอ่ะ อ่ะมึงชิมมึงดูกูมึงดูกู มึงดูกู อย่างนี้
ต้องจับยังไงครับ
นี่อย่างนี้ feel ซูชิเลย นี่ feel อย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเซมาเซ อืม ดี ดีไหมดีปะ
คนละร้านเปล่า
ข้าวเหนียวนุ่มมาก
อีเหี้ยร้านนั้นอยู่นี่ มาพูดถึงตำถาดอันนี้คือทีมงานเตรียมนะก็คือกินอย่างนี้ได้เลยแกฉันชอบเอาแบบอันนี้เจาะเนาะ นี่ ทำให้กูหน้าใหญ่เหมือนอีเอิร์กอะ เหตุผลที่เลือกหนังไก่เป็นตัวแรกอะคือจริงๆตูมมองว่าของที่มันอร่อยอะมันไม่ต้องพูดหรือว่ามานั่งขายเยอะไม่เหมือนกับแบบ product อันอื่นที่แบบทำให้เราสวยขึ้นผอมขึ้นขาวขึ้นอะไรเงี้ยคืออันนั้นอะมันเหมือนต้องมานั่งอธิบายสรรพคุณอะไรเยอะแต่อันเนี้ยหนังไก่ราคานี้อร่อยจบไม่อร่อยไม่ต้องซื้ออร่อยมาซื้อซ้ำซึ่งเมื่อวานนะครับเป็นวันแรกที่ตูมาไลฟ์ขายใน TikTok ไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วของหมดสต็อกแบบโซเอาทุกรายการเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยและตอนนี้หนังไก่ทอดกรอบแฮปปี้ชิคของดีเจมะตูมหมดสต็อกใน TikTok Shop แล้ว ต้องบอกเลยว่ามันเป็นวินาทีที่เรารู้สึกว่าเราทำติดแล้วว่าเราทำสินค้าขายของใน TikTok แล้วมีคนสนใจแล้วมีคนซื้อซ้ำแล้วอะการที่สินค้าคุณหมดสต็อกอะนั่นแสดงว่าคน repeat order เยอะมากๆอะครับและที่สำคัญคือตูมมี rate ตัวแทนจำหน่ายที่มีตัวแทนตูมทั่วประเทศตอนเนี้ยเขารับไปขายอะเปิดบิลเป็นล้านนะแล้วมาเอาอีกเป็นล้านรับไป สามพัน ซองมาเอาอีก สามพัน ซองรับไป หนึ่งพันห้าร้อย รับมาอีก สามพัน คือกลายเป็นว่าคนรับพี่อะหลักหลักพันพันพันซองอะครับมันเลยทำให้ตูมรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ธุรกิจเล่นๆแล้วนะมันเป็นธุรกิจที่สามารถก่อเกิดรายได้ให้กับทั้งคนที่เป็นพันธมิตรทั้งคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายและที่สำคัญคือตูมได้ความสุขจากผู้บริโภคกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะคนที่เคยทำแบรนด์และประสบความสำเร็จมาแล้วรอบหนึ่งเลยทำให้ตูมรู้สึกคิดถึงบรรยากาศตอนกลับไปทำแบรนด์ตอนนั้นคิดถึงความสุขของคนที่แบบมาเม้นบอกว่าเฮ้ยกินหนังไก่มะตูมแล้วอร่อยนะตอนนี้เดินไปไหนอะมีแต่คนทักว่าแบบหนังไก่มะตูมหนังไก่มะตูมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันมีหนังไข่อยู่ในนั้นด้วยแต่แต่ก็คือเราดีใจก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าดีใจครับดีใจมากๆกับกระแสตอบรับของ Happy Chick หนังไก่ทอดกรอบอันนี้เพราะว่าตูมไม่คิดว่ามันจะมาได้แบบไวขนาดนี้เป็นสินค้าที่มีคนพูดถึงจัดโปรโมชั่นอะไรก็คือขายดีมาตลอดใน TikTok อะครับคือกะทำยาวๆส่งออกไปยาวๆเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วเล็งเห็นถึงศักยภาพของตัวหนังไก่ทอดกรอบ Happy Chick ของมะตูมตัวนี้นะครับอยากจะรับไปเป็นยี่ปัวสาปัวเป็นตัวแทนเป็นพันธมิตรหรืออะไรก็แล้วแต่ทักรายละเอียดมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดรวยแปดแปดแปดจะมีทีมแอดมินคอยตอบตลอดเวลาหรือใครสนใจว่าเอ๊ะ rate ตัวแทนได้เท่าราคาเท่าไหร่หนูซื้อเยอะหนูเอาไปขายอย่างเงี้ยหนูได้ rate ถูกกว่าเดิมไหมทักไปที่ ไลน์ แอดรวยแปดแปดแปดได้เลยหรือเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกับทาง Happy Chic ได้ที่ Happy Chic Official นะครับทุกๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยครับ ขอแบบรวมทุกอย่างในนี้บนช้อนช้อนเดียว เราเริ่มจากส้มตำ มนุษย์คนเราอะนะพอมันถึงเข้าตาจนจริงๆอะปากอะมันจะมีหูรูดบางอย่างที่สามารถทำให้เราขยายได้ตามธรรมชาติมึงรอดูดิอะอย่างปกติอะ เวลากูไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยกูตกใจกูตกใจแค่นี้นะ แต่เวลากูไปแอฟริกาใต้กูตกใจอะ เพราะว่าอะไรโซนนิ่งเขาไม่เหมือนกัน อารยะวัฒนะมันไม่เหมือนกันเวลาอยู่โซนเอเชียแล้วก็จะอู้
ไปถึงอาหารเหรอ
ก็ใช่อาหารไงเป็นไรอะ อู้
เอเชียแค่นี้จริงเหรอครับ
ใช่เอเชียแบบ มันอยู่ที่โซนบางโซนบางเดี๋ยวนี้อะอย่างอย่างเกาหลีที่ไปมาล่าสุดบางบางวันก็ไม่อู้บางวันก็โอ้ แต่ถ้าเป็นยุโรปแบบว่า อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นนะตูนถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่โซนนิ่งแต่อันเนี้ยเราจะโอ้ไปด้วยกันก็คือมีนี่อ่ะแล้วไงต่อหมูยอ อันนี้มะเขือ พริก ถั่วฝักยาวปึ๊บอ่ะแล้วเราก็เอากระเฉดสักนิดนึงกระเฉดสักนิดนึง นี่และปิดด้วยหนังไก่ แฮปปี้ชิค นี่ ยุโรปยุโรปยุโรปฮะฮะ อืมโอ้ลองก่อนนะ หนังไก่อ่ะมันกรอบแต่มันไม่กลับตัว อือหือ พอเราจับทางเขาถูกฮะกูจะบอกเลยว่ามันเป็นหนังไก่ที่ชิ้นใหญ่เต็มแบบเต็มปากเต็มคำจริงๆแล้วมันกรอบมากแล้วมันจะไปดึงความอร่อยของพวกรสชาติส้มตำออกมาได้ดีมากมันละมุนแล้วมันเข้ากันมากนอกจากส้มตำแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเมนูมากๆเลยนะครับที่มันเหมาะมากๆไม่ว่าจะเป็นยำขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวมาม่าเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือมึงกินกับอะไรแคบหมูลองลองกินกับหนังไก่ดูอร่อยใช้ได้เหมือนกันเลยตูมก็อยากจะพาเพื่อนๆน่ะไปดูวิวัฒนาการของโรงงานหนังไก่เหมือนกันเพราะวันนี้ที่ไปดูมันเป็นแค่พื้นที่โล่งๆเดี๋ยวตูมจะแปะแปลน ซี จี ให้ดูเลยว่าที่วางแผนไว้เนี่ยมันจะใหญ่โตขนาดไหนและอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับแฮปปี้ชิคและก็ครอบครัวหนังไก่ของตูมด้วยนะครับ พูดถึงตอนถ่ายแบบสักนิดนึงละกันคือวันที่ถ่าย ad อะต้องยอมรับนะว่าตูมไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยเพราะตูมไม่รู้ว่าคือกูก็ไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์อาหารนะเนาะไม่รู้ว่าจะต้องแบบถ่ายยังไงหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะง่ายๆก็คือเราดูจากโลโก้อันเนี้ยอันนี้คือตูมออกแบบเองนะไก่ตัวเนี้ยมีชื่อนะ ชื่อว่าน้องไก่เก้งนี่เรื่องจริงหลายคนจะคิดว่าโกหกน้องก็ชื่อว่าไก่เก้งทำไมถึงเป็นไก่เก้งดูจากการแต่งตัวเขาคือไข่ไก่ไก่แจ้ไก่ตัวผู้แต่ขนตายาวเหมือนตัวเมียกระเทยอีดอก เป็นไก่กระเทยก็เลยชื่อว่าน้องไก่เก้งตูมก็เลยสั่งทำชุดออกมาให้เหมือนไก่เก้งมากที่สุดและเดี๋ยวว่าสั่งทำมาสคอตจากต่างประเทศกำลังส่งมาอันนี้ก็คือเป็นน้องไก่เก้งกับวันที่ถ่ายแบบตูมก็เลยแบบเป็นคอนเซปต์ไก่เก้งอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สนุกดีเสียหายไปหลายหมื่นเพราะว่าโยนหนังไก่ลอยฟ้าแตกลงมาแตกกระจัดกระจายหมดเลยแต่ว่าที่กูเพิ่งนึกในใจเพิ่งมารู้ว่าเออจริงๆมันใช้ ซี จี ได้นะอะไรพวกนั้นน่ะอีพวกลอยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถือว่าเป็น อีกหนึ่งแบรนด์ละกันครับที่รักมากเป็นลูกรักแล้วเพิ่งมาเลยแล้วมันไม่ใช่แค่นี้มันเพิ่งเริ่ม แฮปปี้ชิค จะมีอีกหลายรสชาติแล้วก็มีอีกหลายเรื่องราวออกมาเยอะแยะมากมายก็เลยอยากจะฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจและติดตามย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับช่องทางการสั่งซื้อถ้าเกิดใครสนใจหนังไก่ทอดกรอบรสปาปริก้าถุงเดียวซื้อได้เลยกับตัวแทนนะฮะหรือว่ากับเนี่ย TikTok Shop นะครับถุงละเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบกรัมนะในนี้มีเก้าสิบกรัมเก้าสิบ เก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดโปรโมชั่นสามถุงนะครับตอนนี้ใน TikTok Shop ขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าบาทโปรโมชั่นห้าถุงนะครับอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทและนี่เลยสำหรับหนึ่งลังที่ทุกคนเห็นคลิปที่มะตูมไปเดินแบบเกาหลีแล้วเดินถือห้อยอ่ะคนชอบมากอันเนี้ยไซส์เนี้ยเป็นไซส์ปาร์ตี้ก็คือเป็นไซส์ที่แบบว่าหิ้วไปที่งานไหนแล้วเทรวมกันน่ะคือกองพะเนินเลยนะไซส์นี้นะครับมีทั้งหมดหนึ่งโหลก็คือสิบสองซองแพ็คให้แบบนี้เลยคุณลูกค้าอย่างนี้เลยส่งตรงถึงบ้านคุณอย่างนี้เลยสิบสองซองนะครับผมในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้ามาช่วงโปรโมชั่น TikTok ดีๆอ่ะบางทีบางแบบรายการอ่ะบางทีลดเป็นร้อยอ่ะอันนี้เมื่อวานขาย หนึ่งพันสามสิบ บาทนะใช่แล้วแต่โปรโมชั่นบางวันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องทางการสั่งซื้อการสั่งขายของ Happy Chic Official ไว้ด้วยที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับมะตูมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย Happy Chic จะไปได้ใหญ่โตขนาดไหนจะมีการถ่าย ad เพิ่มเติมไหมมีพรีเซนเตอร์เพิ่มเติมหรือเปล่าที่สำคัญคือเป็นสินค้าตัวแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะทะยานสู่การส่งออกในหลายๆประเทศในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะติดตามเป็นกำลังใจให้กับมะตูมผู้ซึ่งก็เป็นเจ้าของแบรนด์และแบรนด์นี้ตูมกล้าการันตีครับเป็นแบรนด์คนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตในไทยส่งออกจากไทยคิดโดยฝีมือคนไทยและคนที่ present ก็เป็นกระเทยไทยครับมั่นใจด้วยว่าชาวต่างชาติจะต้องได้รู้จักและได้ชิมหนังไก่แฮปปี้ชิคจากไทยแลนด์มันจะต้องเป็นสินค้าอุตสาหกรรมที่ผลักดันให้บ้านเรามีหน้าตาและเป็นหนังไก่ซอฟต์พาวเวอร์แห่งเอเชียค่ะ เอาเป็นว่าใครก็ตามที่อยากจะลองนะครับสุดท้ายแล้วมะตูมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะมาบอกว่ามันอร่อยแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดคุณยังไม่ลองสัมผัสและลองกินด้วยรสปากของตัวเองอย่าไปเชื่อคนอื่นเขาพูดสั่งได้ลองได้แล้ววันนี้ด้วยตัวคุณเองเพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้ด้วยวันนี้ขออนุญาตฝาก Happy Chic และก็ช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับอย่างนี้ไปก่อนสวัสดีครับ Happy Chic ครับ